สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังโวปัสโมสุโข
เออนะครับเป็นการส่ง สรีระสังขารนะครับคุณยาย สงวนนะครับบุญวงศ์นะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพร้อมด้วยลูกหลานเนี่ยนะครับ โยมนะครับสุวรรณาโยมวนิดานะครับโยมมานัสนะครับผู้เป็นลูกเป็นหลานญาติพี่น้องของคุณยายนะครับ และก็ลูกชายนะครับ นะครับเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เพราะความสนิทสนมคุ้นเคยและก็บุญกุศลนะครับที่คุณยาย เคยสร้างไว้กับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับก็เลย ขออนุญาตถ่ายคุณยายหน่อยเด้อ นี่นะครับคุณยายนะครับ เก้าสิบสี่ปีนะครับคุณยายนะครับ คุณยายสงวนนะครับบุญวงศ์นะครับ นี่นะครับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับมาส่งสรีระสังขารของคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เด้ออัตภาพร่างกายนะครับส่วนที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะครับก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับเหลือไว้แต่คุณงามความดีนะครับบุญกุศลบารมีนะครับกรรมดีที่สร้างไว้นะครับจะติดตาม เป็นพลวปัจจัยเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระองค์ตรัสไว้ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทานโหติปานินังนะครับบุญจะเป็นที่พึ่งของเราในภพภูมิข้างหน้านะครับ ส่วนทรัพย์สมบัติของโลกนะครับจะเป็นแก้วแหวนเงินทองนะครับทรัพย์สินมีค่าต่างๆก็เป็นของอยู่ประจำโลกนะครับไม่มีใคร สามารถที่จะนำไปใช้ในโลกหน้าได้นะครับแต่ผู้ใดใครก็ตามนะครับนำเอาทรัพย์สมบัติของตัวเองนะครับนำเอาอัตภาพร่างกายและจิตใจของตัวเองนะครับมาให้ทานมารักษาศีลนะครับมาเจริญจิตตภาวนาแผ่เมตตาเป็นต้นนะครับ บุญกุศลเหล่านั้นก็จะสามารถกลายเป็นบุญนะครับเป็นที่พึ่งของเรานะครับพระพุทธเจ้าจึงแนะนำพร่ำสอนไว้ประจำประจำนะครับสุขโขปุญญัสสะอุจโยนะครับการสั่งสมบุญกุศลนำความสุขมาให้นะครับ พระองค์ตรัสไว้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินังนะครับ บุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ในโลกหน้านะครับ เด้อวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคุณยาย สงวนบุญวงศ์นะครับ ญาติโยมญาติธรรมนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเกาบอนะครับโดยเฉพาะลูกหลานของคุณยายนะครับ คุณโยมสุวรรณาคุณโยมวนิดานะครับคุณโยมมานัทนะครับพร้อมด้วยลูกหลานนะครับหลายต่อหลายท่านด้วยกันนะครับ เวลาหน้าทุเรียนนะครับจะนำเอาทุเรียนบ้างมังคุดบ้างนะครับสิ่งของต่างๆนะครับไปร่วมถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับเป็นประจำประจำทุกปีนะครับก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนาจิตจาธรนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านเกาบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาร่วมงาน ชาปนกิจศพคุณยายนะครับส่งสรีระสังขารของคุณยายนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เด้อนะครับญาติโยมมาเต็มเลยนะครับนี่ นะครับ กับผมอาตมาภาพก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ที่วัดทับไซนะครับอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรีนะครับ เด้อนะ <laughs> ลูกหลานของคุณยายนี่นะครับ ร่วมส่งสรีระสังขารของคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเด้อ บุญกุศลคุณงามความดีนะครับที่คุณยายได้ทำไว้นะครับ จะตราตรึงอยู่ในโลกนะครับพระพุทธเจ้า ตรัสไว้นะครับ นามรูปัง นิมิตตังนามรูปังชีรตินะครับ นามและรูปนะครับย่อมเสื่อมสลายไปตามนะครับแต่ว่าชื่อเสียงนะครับคุณงามความดีย่อมคงอยู่ในโลกนะครับ เด้อ นามรูปังชีรตินะครับ โอ้ขอโทษขออภัยนะครับพอจะนึกถึงพุทธพจน์ตรงนี้นะครับก็ลืมนะครับ ชื่อและโคตรนะครับจะยังยังอยู่ในโลกนะครับหมายถึงคุณงามความดีนะครับ ที่เคยสร้างไว้กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้องนะครับกับวัดวาพระศาสนานะครับจะตราตรึงอยู่ในจิตในใจของลูกของหลานของญาติพี่น้องผู้ได้พบได้เห็นได้ประสบพบเจอนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายที่ไม่ดีนะเขาจะเหมือนกันนะครับ เราเสียชีวิตไปแล้วคนอื่นก็จะนึกถึงเรานะครับเมื่อก่อนเนาะนะคุณยายเคยไปทำบุญที่นั่นที่นี่นะครับเคยแนะนำพร่ำสอนเคยสร้างคุณงามความดีต่างๆเด้อวันนี้นะครับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ พร้อมอกพร้อมใจกันมาส่งสรีระสังขารของคุณยายสงวนนะครับบุญวงศ์นะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับด้วยดีตลอดมานะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ เคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ มาเป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากพระอาจารย์พระครูใบดีกาหนูเพียรนะครับเป็นคนจังหวัดจันทบุรีนี้นะครับ อยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อและก็มีลูกหลานของคุณยายนะครับบวชเป็นพระนะครับแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับจากนั้นนะครับหลานชายลูกชายคุณยายนี่นะครับก็มานะครับนำพาญาติพี่น้องนะครับไปร่วมทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเพราะว่าคุ้นเคยกันแล้วนะครับเห็นความเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์จำนวนร้อยกว่ารูปนะครับแม่ขาวแม่ชีสามสิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับในหน้าผลไม้นะครับคุณโยมก็จะนำเอา ผลไม้นะครับจะเป็นทุเรียนบ้างนะครับมังคุดบ้างลองกองบ้างนะครับอาหารทะเลบ้างนะครับไปทำถวายเลยนะครับ วางเต็มนะครับกับปิยภูมิลงครัวเลยนะครับยังเก็บภาพไว้อยู่นะครับ คุณแม่สุวรรณานะครับคุณโยมวนิดานะครับคุณโยมมานัทนะครับ แล้วก็ลูกหลานนะครับไปร่วมบุญกุศลนะครับมีวิดีโอเก่าๆอยู่นะครับ ถ่ายไว้นะครับไลฟ์สดไว้บ้างนะครับเด้อ ก็ขอบุญกุศลนะครับที่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบอนะครับที่เคยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามาก็ดีนะครับขอบุญกุศลเหล่านั้นจงเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยผลให้คุณยายเด้อไปสู่ภพภูมิไหนก็ขอให้เกิดในภพภูมิสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกสิ่งทุกประการเด้อ